เขาบอกเคสนี้แปลกๆเขาแจ้งมาว่า
ค่ะ
ซ่อมบ้านหน่อยบ้านพังเพราะนกพิราบ2ตัวบินมาชนกระจกตรงชั้น2ทำบ้านชั้น2พังหมดเลย
อืม ค่ะ
ต้องไปพิสูจน์ทราบความจริงกันหน่อยว่านกพิราบ2ตัวเนี่ย มันจะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ค่ะ
นกพิราบชน
อืม
เคยได้ยินแต่แบบนกบินเข้าเครื่องบินอะไรก็ว่ากันไปนะก็ไม่เป็นเรื่องเครื่องยนต์นะอู้แต่ดูอีอู้อู้อีกฝั่งหนึ่งสิมันย้ายฝั่งเลยนะ
ค่ะคือเขาบอกว่า
อู้อู้จากฝั่งที่พังไม่อยู่แล้วไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่ายังสวยอยู่
ก่อนหน้านี้คือฝนตกลมแรงมา2 วันนะบ้านไม่เป็นอะไรยังตั้งตระหง่านเหมือนเดิมแต่พอมีนก2
อ๋อ
ตัวไปโดนปุ๊บเฮ้ย ผุพังในขนาดนี้เลยเหรอเกิดอะไรขึ้น
นี่เป็นบ้าน2ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้อยู่หมู่ 4 ตำบลบ้านกลางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์วิทยุมูลนิธิเสมอกันรับแจ้งบอกบ้านหลังนี้ถูกนกพิราบชนจนกระจก และตัวบ้านชั้น2พังลงมา แรกๆได้รับแจ้งเหตุมองหน้ากันเลิ่กลั่กบอกจริงเหรอวะ
อืม
แต่สภาพที่ไปคือเศษไม้ผนังเศษกระเบื้องหลังคาตกลงมากองเต็มหน้าบ้านแล้วไม่ได้ตกมาเปล่าทำคนเจ็บด้วย คนที่เจ็บคือคุณดวงกมลแทนไทยสงฆ์อายุ40ปี แกโดนกระเบื้องหลังคาตกลงมาทับกับบาดหลังมีแผลตามร่างกายก็ต้องพาไปหาหมอ
กระจกปั้ง แล้วเราก็นึกว่า ก็ยังบอกไอ้เบียร์ว่านกไอ้เบียร์นกพิราบมันชนกระ
ล้าง แผลอะไรให้ยาแก้อักเสบกลับบ้านมาให้ข้อมูล
ค่ะ
คุณดวงกมลยืนยันว่าก่อนที่ชั้น2จะพังลงมา ตัวฉันนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านชั้นล่าง เห็นนกพิราบ2ตัวบินชนกระจกเสียงดังโครม รู้ตัวอีกทีผนังหลังคาล่วงลงมาใส่ตัวฉันแล้ว บ้านหลังนี้จริงๆคุณดวงกมลกับครอบครัวอีก4คนเช่ามา20กว่าปีแล้ว ค่าเช่าไม่แพงคุณเหมือนฝัน
ค่ะ
เดือนละ 1,200อายุบ้าน
อ๋อ
ต่ำๆ30 ปี ชั้น2ไม้มันก็เริ่มผุกร่อนไปตามเวลานะตรงไหนที่มันพังต้องซ่อมแซมก็จะแจ้งเจ้าของบ้านที่เขาให้เช่าเนี่ยเขาก็มาซ่อมให้ คราวนี้สาเหตุที่ชั้นบนพังถล่มลงมาเนี่ย สรุปแล้วคุณผู้ชมมันไม่ได้เกิดจากการบินมาชนกระจกของนกพิราบ
ค่ะ
แต่มันเกิดจากปลวกมันชอนชัยข้างในไปหมดแล้วนี่ มีแต่ข้างนอกข้างในเป็นโพรงหมดแล้ว
ค่ะ
คราวนี้อะไรมันมาสั่นนิดนึงอ่ะเนี่ยพร้อมจะดีดตัวพร้อมจะทำลายตัวเองในอัตโนมัติได้เลย
ก็ไป
พอนกมันมาชนแค่นั้นแรงสั่นสะเทือนแค่เล็กน้อยมันก็เลยทำให้
ไป
ของที่มันมี แต่เปลือกนอกไม่มีโครงข้างในเนี่ยมันก็พังลงมา คุณประจบศรีเมืองเจ้าของบ้านก็แสนดีแสนดี บอก ไปอยู่ตรงอื่นก่อนไหม
อืม
เดี๋ยวฉันซ่อมบ้านให้ค่อยกลับมาอยู่ คุณดวงกมลบอกไม่ไปจ้าฉันชอบที่นี่
ผูกพัน
ก็เลยขอประสานไปทางอำเภอศรีประจันสนับสนุนอะไร เต็นท์จ้าเอาเต็นท์มานอนข้างนอกกันก่อนเดี๋ยวขอให้เขาปรับปรุงไอ้ชั้น2ก่อนเขาจะยุบชั้น2ลงมาเหลือแค่ชั้นเดียว แล้วเดี๋ยวก็กลับเข้าไปอยู่กันใหม่ก็จะอยู่ตรงนี้แหละบางคนมันสะดวกเนาะชินที่ชินทางให้นอนนอกบ้านก็ยังได้แต่ให้ไปอยู่ที่อื่นมันแบบมันไม่ฟิลอะ
ค่ะ ก็ไป อันนี้มันอุ่นใจอ่ะอย่างน้อยก็ยังใกล้บ้านที่เราเคยอยู่นะคะได้คำตอบและสุดท้ายปลวกกิน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ